สวัสดีครับ ผมครูสุภัทรพงศ์ รวงผึ้งรุ่งโรจน์นะครับ ครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร วันนี้จะมานำเสนอสื่อวิดีทัศน์นะครับ เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ไปรับชมกันได้เลยครับ ครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นี้นะฮะก็ส่งผลกระทบทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็เกิดผลนะครับทั้งในเรื่องของวิถีชีวิต ความเป็นอยู่สาธารณสุข และที่สำคัญนะครับในเรื่องของระบบการศึกษานะครับกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ประกาศนะครับให้โรงเรียนต่างๆในประเทศไทยเนี่ยได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานี้นะครับผมเนี่ยในฐานะของผู้สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็มีการวางแผนนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะสร้างสื่อและนวัตกรรมนะครับเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในสาระที่ 5 ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะฮะนั่นก็คือสาระวรรณคดีและวรรณกรรมนะครับซึ่งในสาระนี้เนี่ยวรรณคดี เรื่องที่เลือกมาใช้นะครับในการจัดการเรียนรู้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานำไปสู่นะครับการสร้างสื่อและนวัตกรรมที่เป็นประเภทสื่อวิดีทัศน์นะครับที่นักเรียนสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายนะครับใช้ในการเรียนรู้ในชั่วโมงรวมไปถึงการทบทวนนอกเวลาเรียนก็ได้ด้วยนะครับทั้งนี้การสร้างสื่อวิดีทัศน์นี้นะฮะอ้างอิงนะครับทฤษฎี 3 ทฤษฎีที่สำคัญเลยนะครับนั่นคือทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือครับก็คือนักเรียนสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ในห้องเรียนทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเองนะครับก็คือเด็กสามารถศึกษานอกเวลาเรียนแล้วก็สามารถทำความเข้าใจแล้วก็สรุปเป็นองค์ความรู้ได้รวมไปถึงสุดท้ายครับการเรียนรู้แบบตอบโต้หรือตอบสนองซึ่งก็ใช้ในการเรียนรู้ในชั้นเรียนแบบออนไลน์นั่นเองครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปสู่ขั้นตอนนะครับจะแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนคือขั้นนำขั้นสอนและขั้นสรุปโดยย่อนะครับต่อไปเลยเชิญเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับนั่นก็คือขั้นนำนะครับขั้นนำนี้นะครับเริ่มต้นโดยจริงๆนักเรียนเนี่ยเข้าอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับของห้องอยู่แล้วในรายวิชาอยู่แล้วนะครับเราก็แจ้งรหัสนะครับแจ้งรหัสของการเข้า Google Meet ให้กับนักเรียนไปนักเรียนก็เข้าสู่กลุ่มนะครับของ Google Meet เรียบร้อยตามคาบเรียนคาบชั่วโมงเรียบร้อยในจำนวนที่พอสมควรแล้วนะครับก็เริ่มนะครับโดยการเช็คชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มนะครับครูก็เปิดนะครับแชร์เพลงให้นักเรียนได้ฟังนะครับโดยเริ่มต้นนะครับก็คือฟังเพลงอาญาสองใจ นะครับให้นักเรียนฟังนะครับเสร็จแล้วพอฟังเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้วิเคราะห์นะครับร่วมกันวิเคราะห์หรืออาจจะมีคำถามถามนักเรียนนะครับคำว่าสองใจแปลว่าอะไรนักเรียนรู้สึกอย่างไรกับคำว่าสองใจอะไรแบบนี้ฮะก็ให้นักเรียนได้เกิดแนวคิดเกิดความคิดนะครับว่านักเรียนรู้สึกอะไรยังไงนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาอภิปรายร่วมกันในประเด็นต่างๆนะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปสู่เนื้อหาในขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือขั้นสอนนะครับขั้นสอนเนี่ยนะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคลิปที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนจริงๆเนี่ยมีความยาว 30-40 นาทีนะครับแต่สำหรับการนำเสนอนี้นะครับผมก็นำมาตัดทอนนะครับเป็นบางส่วนนะครับมาเป็นบางส่วนพอให้ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้เห็นภาพองค์ประกอบนะครับในรูปแบบของวิดีทัศน์ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในขั้นสอนครับ สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่4นะครับที่ครูรักสุภัทรพงศ์ก็เตรียมนำมาให้กับนักเรียนนะครับซึ่งตรงกับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับจำนวน3คลิปด้วยกันนะครับคลิปที่1นั่นก็คือที่มาของขุนช้างขุนแผนคลิปที่2คือ ลักษณะคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภาและคลิปที่3นะครับที่ผ่านไปนั่นก็คือจุดมุ่งหมายและก็รูปแบบของวรรณคดีไทยนะครับต่อไปนะครับก็เป็นคลิปที่4ที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาซึ่งคลิปนี้นะครับค่อนข้างจะมีความยาวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวในตอนที่เราได้คัดสรรมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันซึ่งตอนขุนช้างถวายฎีกานี้นะครับนักเรียนก็เป็นตอนที่มีทั้งแง่คิดนะครับมีคุณค่าทางด้านภาษาและมีคุณค่าทางด้านสังคมที่ดีอีกตอนหนึ่งทีเดียวนะครับอย่ารอช้ากันเลยนะครับเราก็ไปเรียนรู้ในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับในตอนขุนช้างถวายฎีกา ลันลันลาลันลันลันลาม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 าเรียนด้วยกันลันลันลา ลันลันลันลาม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 าเรียนด้วยกันท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆ ช้างครับ ช้างครับ ผมชื่อช้างมากับแพนแล้วก็มากับพิมพ์แพนครับ แพนครับ ผมชื่อแพนมากับช้างแล้วก็มากับพิมพ์พิมพ์ค่ะ พิมพ์ค่ะ หนูชื่อพิมพ์มากับแพนแล้วมากับช้างลันลันลา ลันลันลันลาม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 าเรียนด้วยกันลันลันลา ลันลันลันลา มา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 เรียนด้วยกันท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆ มีเรื่องเก่าเนานานบ้านสุพรรณบุรีตัวละครสามตัวมีครอบครัวสุดแสนมั่งมีเจ้าคุณช้างหัวล้านด้านคุณแผนเจ้าชู้แม่วันทองชมตรูแต่ไม่รู้จะเลือกใครดีแย่งแย่งแย่งชิงชิงชิงแย่งและชิงแย่งและชิงวุ่นวายทุกทีก็เพราะแย่งวันทองฟ้องร้องกันวุ่นวายจนตอนสุดท้ายคือความตายสิ้นสุดคดี ลันลันลันลาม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 าเรียนด้วยกันลันลันลา ลันลันลันลาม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 าเรียนด้วยกันท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆท่องโลกวรรณคดีท่องโลกวรรณคดีลองดูสิเรื่องนี้สนุกจริงๆ ครับเพลงที่ครูได้ร้องให้เรียนลองฟังนะครับก็เป็นเพลงที่ดัดแปลงเนื้อเพลงนะครับมาจากเพลง Super Valentine นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะครับก็ต้องขออ้างอิง ทำนองเพลงด้วยนะครับเพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอนนะครับเพื่อทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อพลายงามนะครับไปถึงเรือนขุนช้าง พลายงามก็หยุดอยู่ที่ประตูนะครับแล้วก็ไฟบ้านของขุนช้างเนี่ยก็สว่างไสวดังกลางวันเลยนะครับ พอพลายงามนะครับเข้าไปถึงห้องของขุนช้างก็เจ็บปวดรวดร้าวใจมากเลยนะครับเพราะว่าเห็นนางวันทองนะครับแม่ของตัวเองนั้นนอนอยู่กับไอ้ขุนช้างจึงใจหนึ่งนะครับก็อยากจะเอาดาบเนี่ยฟันไอ้ขุนช้างซะให้ตายแต่ตอนนั้นแต่ก็ กลัวว่าดาบนั้นเนี่ยจะไปโดนไปถูกแม่วันทองนะครับก็เลย ปลุกเรียกแม่วันทองให้ตื่นขึ้นนะครับแม่วันทองตื่นขึ้นก็ตกใจตอนแรกนึกว่าเป็นโจรขโมยที่ไหนพอทราบว่านั่นคือพลายงามบุตรชายของตนก็ดีใจนะครับแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญกอดกันวันทองเห็นลูกโกรธดังนั้นนะครับก็ยอมเดินทางไปกับพลายงามแต่โดยดีนะครับนางก็อาลัยอาวรณ์ขุนช้างเพราะว่าจริงๆแล้วขุนช้างก็ดีกับนางวันทองเป็นอย่างมากนะครับ พลายงามก็พานางวันทองออกจากเรือนขุนช้างเพื่อกลับไปยังเรือนของตนนะครับ เมื่อนางวันทองเดินทางไปกับพลายงามแล้วนะครับ ขุนช้างฝ่ายขุนช้างนั้นก็หลับฝันไปนะครับในคืนนั้นขุนช้างเนี่ยก็ฝันนะครับว่า ขี้เรื้อนขึ้นทั่วตัวไปหมดเลยนะครับไปหาหมอหมอก็เอายาประหลอดเนี่ยมารักษาประหลอดเนี่ยมันก็กินปอดตับไตทำให้ทะลุไหลออกมาจากท้องไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ แตกออกมาหมดข้างนอกเลยนะครับฟันฟางก็หลุดออกจากปากของตัวขุนช้างตกใจนะครับตกใจตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ คว้าหานางวันทองเรียกเรียกนางวันทองให้มาช่วย ตัวเขาด้วยนะครับแต่หันไปทางไหนก็ไม่เห็นนางวันทองเลย ขุนช้างตื่นขึ้นมาคว้าหานางวันทองนางวันทองก็ไม่มีเลยนะครับตื่นตระหนกตกใจเรียกหาบ่าวไพร่มาช่วยกันหานางวันทองแต่ก็หานางวันทองไม่เจอนะครับก็นั่งร้องไห้ร้องห่มอยู่ที่บ้านไม่รู้ว่านางวันทองหายไปไหนเห็นม่านนะครับเห็นม่านขาดกระจุยกระจายข้าวของเครื่องใช้ในบ้านมีร่องรอยสะท้อนให้เห็นว่าน่าจะมีคนเข้ามาในบ้านแน่นอน ขุนช้างก็คิดไปแล้วนะครับว่านางวันทองต้องหนีไปกับใครแน่นอนและก็มั่นใจว่าอาจจะเป็น พลายงามหรือไม่ก็เป็นขุนแผนแน่ๆเลยนะครับ ขุนช้างเนี่ยนะครับก็เสียอกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับครุ่นคิดอยู่ต่างๆนานาว่าจะทำยังไง ที่จะได้นางวันทองกลับคืนมานะครับขุนช้างก็เลยคิดที่จะ ร่างฎีกานะครับเพื่อนำไปถวายสมเด็จพันวษานะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ตัวนางวันทองกลับคืนมาให้ได้ เมื่อนางวันทองนะครับได้รู้สึกตัวแม่นางวันทองเนี่ยก็บอกขุนแผนนะครับว่า จะกลับมาหาน้องทำไมนะครับทั้งๆที่พี่เนี่ยก็หลงลืมน้องทิ้งน้องออกไปแล้วแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไปอยู่กับ หญิงคนอื่นนะครับแล้วก็ทำร้ายให้น้องเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจ หลังจากนั้นนะครับในตอนเช้าสมเด็จพระพันวษาก็ออกว่าราชการตามปกตินะครับก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับขุนช้างได้นำฎีกามาถวายแด่สมเด็จพระพันวษาก็เลยบอกให้ เสนามานะครับนำพระราชสารฉบับนั้นนะครับมาอ่านนะครับอ่านความแล้วก็เกิดความโกรธเกรี้ยวนะครับว่าทำไมเรื่องของขุนช้างขุนแผน
แล้วก็นางวันทองเนี่ยถึงไม่จบไม่สิ้นสักทีก็เลยว่าแล้วนะครับ พระองค์ก็เลยจงเรียกให้ ขุนช้าง ขุนแผนพลายงามแล้วก็วันทองเข้าเฝ้ายังพระราชวังในทันทีนะครับ เพื่อจะตัดสินคดีความ ที่ขุนช้างได้ฎีกาเอาไว้นะครับ
เมื่อ ขุนแผนพลายงาม นางวันทองและขุนช้างเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษาสมเด็จพระพันวษาก็ได้ถามนะครับถาม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะหญิงเพียงคนเดียวดังนั้นกูก็จะให้มึงเนี่ยตัดสินใจ เพื่อที่จะตัดสินแก้ปัญหาทั้งหมดว่า เมื่อมันเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเนี่ยมึงจะทำยังไง อ้าวอีวันทองไหนมึงลองบอกกูมาสิว่ามึงจะทำยังไงถ้ามึงรัก ผัวใหม่อย่างไอ้ช้าง มึงก็ไปอยู่กับมันแต่ถ้ามึงรักผัวเก่าอย่างไอ้แผนมึงก็กลับไปอยู่กับผัวมึง ถ้ามึงมีสองผัวแบบนี้กูรับไม่ได้ดังนั้นกูขอให้มึง ตอบมาเลยทันทีว่ามึงจะไปอยู่กับใครแล้วกูจะให้มึงอย่างที่มึงต้องการ นางวันทองได้ฟังดังนั้นก็กลัวเป็นอย่างยิ่งหันไปเห็นขุนช้างขุนช้างก็ยักคิ้วหลิ่วตาหันไปหาพระไวยพระไวยก็บุ้ยปากมาทางพ่อว่าให้วันทองเนี่ยเลือกนางวันทองมองจิตมองใจคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง ฝ่ายพระพันวษาเห็นดังนั้นว่านางวันทองไม่ยอมตอบก็เลยบอกว่าอ้าว ถ้ามึงไม่อยู่กับไอ้สองคนนี้มึงจะไปอยู่กับลูกชายก็ได้กูก็ไม่ว่ากูก็จะให้มึงอย่างที่มึงต้องการเพียงแค่มึงบอกมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงบอกมาว่ามึงจะไปอยู่กับใคร ฝ่ายนางวันทองได้ฟังดังนั้น ด้วยอกุศลดลมัวให้ชั่วใจ ด้วยสิ้นในอายุที่เกิดมา
ครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียน วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาที่ได้เล่ามาทั้งหมดตลอด 35 นาทีนะครับก็ได้จบลงไปแล้ว นักเรียนได้แง่คิดอะไรบ้างจากเรื่องนี้นักเรียนนำข้อคิดจากเรื่องไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้างในชั่วโมงต่อๆไปเราจะได้เรียนรู้กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับมาที่เวลา 40 นาทีแล้วก็ถือว่าพอสมควรนะครับสำหรับการเรียนรู้ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับของวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะครับครูก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจนะครับในวรรณคดีเรื่องนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีทัศนคติมีแง่คิดที่ดีนะครับต่อวรรณคดีไทยนะครับในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของคุณค่าทางด้านสังคมนะครับที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาเตรียมรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับในการเรียนรู้ทั้งที่โรงเรียนนะครับแล้วก็เรียนรู้แบบออนไลน์ก็ขอให้ทุกคนเรียนรู้ อย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับขั้นสรุปนั้นนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษานะครับเรียนรู้จากวิดีทัศน์นะครับเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับครูและนักเรียนเนี่ยก็ให้ร่วมกันอภิปรายครับร่วมกันอภิปรายในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องนะครับอาจจะเป็นการตั้งคำถามแล้วก็ให้นักเรียนพิมพ์ตอบก็ได้ครับพิมพ์ตอบในช่องแชทของ Google Meet ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เด็กจะตอบออกมาโดยใช้ไมโครโฟนเนี่ยบางทีอาจจะเกิดการเก้อเขินแล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้คำตอบก็อาจจะใช้ในการกำกับเวลาด้วยกริ่งหรือเทคนิคต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับใช้การพิมพ์ผ่านช่องแชทอาจจะมีคำถามเป็นประเด็นเช่นว่า ตัวละครใดนะครับเป็นตัวละครที่ทำให้เกิดปัญหาของเรื่องนะครับหรือการตัดสินคดีความนี้สมเหตุสมผลไหมนะครับ นางวันทองเป็นหญิงสองใจจริงหรือไม่หรือถ้านักเรียนเป็นนางวันทองนักเรียนจะเลือกใครทำนองนี้ครับเป็นการจุดประเด็นจุดประกายความคิดนักเรียนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นด้วยจำกัดเวลาเป็นการตอบโต้นะครับเป็นการเรียนรู้ตอบสนองพิมพ์การโต้ตอบกันแล้วครูก็อ่านคำถามอะไรกันนะครับหรือบางครั้งอาจจะเป็นการใช้ไมโครโฟนตอบนะครับเพราะว่าในบางประเด็นเนี่ยเด็กเขาอาจจะอยากแสดงความคิดเห็นนะครับได้ในความรู้สึกของเขาเนี่ยด้วยมีประสบการณ์นะครับเด็กหลายคนมีประสบการณ์เดิมนะครับหรือได้เรียนรู้เรื่องราวอะไรต่างๆมาเขาอาจจะอยากใช้นะครับไมโครโฟนในการพูดได้นะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้ครับสามารถทำให้เสร็จสิ้นได้นะครับในแต่ละชั่วโมงนะครับก็เราก็สามารถบูรณาการนะครับโดยใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆเอามาใช้ในการบริหารจัดการได้นะครับสุดท้ายแล้วนักเรียนก็ให้ร่วมกันอภิปรายแล้วก็สรุปองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับในเรื่องของขุนช้างขุนแผนในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับดังนั้นก็จะได้องค์ความรู้ที่สำคัญนะครับทำให้เด็กเกิดความรู้ความคิดและก็ความคิดรวบยอดนะครับโดยใช้เทคโนโลยีได้นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับว่าถ้าใครที่ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้นะครับไม่สะดวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้เพราะว่าคลิปนั้นจะอยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะครับนักเรียนเข้าไปสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลย นะครับนี่ก็คือการสรุปนะครับในขั้นตอนสุดท้ายของการเรียนรู้เรื่องของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาครับ ครับจากที่ได้นำเสนอไปทั้งหมดนะครับก็เป็นการสรุปนะครับขั้นตอนวิธีการนะครับในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิดีทัศน์นะครับเรื่องของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าในการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์ของโควิดนี้เราทุกคนนะครับต่างก็มีความเป็นห่วงแล้วก็หนักใจแต่ว่าเราก็ต้องปรับนะครับปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนนะครับแล้วเราก็จะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับแต่ผมก็มีประเด็นหนึ่งนะครับอยากให้ทุกท่านได้ฉุกคิดว่า สื่อนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าสื่อนวัตกรรมประเภทครูผู้สอน ถ้าครูผู้สอนทุกคนตั้งใจใส่ใจ พร้อมที่จะให้ความรู้กับนักเรียนนะครับทุกๆวิถีทางทุกๆขั้นตอนอย่างเต็มกำลังและความสามารถแล้ว เชื่อได้เลยครับ เด็กๆของเราก็จะต้องได้รับความรู้ความสามารถนะครับ มีพลังนะครับ สามารถก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคุณครูทุกท่านก้าวผ่านสถานการณ์นี้ได้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ขอบพระคุณครับ